ครับรวมอะไรกับอะไรก็ได้
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมกับผมสโตกพาสะแตกพี่น้องมาแดก ข้าวหน้าเป็ดพี่น้องมื้อนี้อยู่ร้าน
เอานี่ครับ
กิตติราชพี่น้อง
เอาย่ำ
ในอำเภอเลิงนกทาพี่น้องผมก็ลองมาลองชิมเบิ่งนะครับมาหลายเทื่อแล้วพี่น้องแต่ว่า
กะเพราร่วม จานหนึ่ง
จิตใจพี่น้อง
เอากะเพราร่วมเป็น
มาสแตกกันพี่น้องมื้อนี้ลองเบิ่งนะครับ กับข้าวหน้าเป็ด
หนูเปียกหมดเลย
เปียกหมดเลยครับ
แต่เขาเห็นแต่หนู
เอาขึ้นมาครับเอาขึ้นมา
มามา
ร้านนี้เป็นเด็ดอยู่ที่ น้ำจิ้มพี่น้อง แล้วก็เป็ดนะครับ
ครับผมได้
เป็ดที่นุ่มนะครับ
อะไรก็มีกับว่าใส่
เดี๋ยวสิชิมให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง นะครับผม เอฟ ซี สโต๊กนะครับเด้อ คำแรกแหกหมาพี่น้อง เขานาเป็ดหน่อย น้ำซุปมันร้อนพี่น้อง เป่ากันนะครับพี่น้องมันมันร้อน คำที่สองครับ เพิ่นมาคำบุลืมครับคำตาสวดพี่น้อง อืม ราดน้ำจิ้มให้นิดนึงครับ
อืม
อันอันเป็ดไม่ใส่กล่องใช่ไหมครับ
กระดาษ
อย่าลืมลองมาชิมเบิ่งครับพี่น้อง ร้าน กิตติราช ข้าวหน้าเป็ด อยู่อำเภอเลิงนกทาครับ ได้เห็นสโต๊ก สแต็กแล้ว อย่าลืมมาชิมครับ ขอบคุณหลายที่ติดตามชมพี่น้องกับสโต๊กพาสแต็กแดกข้าวหน้าเป็ดพี่น้อง